สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้เรามาเรียนในรายวิชาภาษาไทยนะคะ เนื้อหาที่จะเรียนในวันนี้นะคะ ก็เป็นเกี่ยวกับภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ เรา มาทำความรู้จักกับภาษาพูดกับภาษาเขียนกันนะคะ ภาษาพูดนะคะก็คือภาษา เฉพาะกลุ่ม หรือเรียกว่าภาษาปากนั่นเองค่ะ เช่น พวกภาษากลุ่มวัยรุ่น เวลาเราฟังแล้วบางครั้งมันดูไม่สุภาพใช่ไหมคะ มักจะใช้พูดระหว่างคนที่สนิทสนมกันมากๆนั่นเอง ส่วนภาษาเขียนนะคะ คือภาษาเขียนที่มีลักษณะเคร่งครัด ใช้หลักนะคะ ในทางหลักของภาษาเรียกว่าภาษาแบบแผนนะคะ ระดับไม่เคร่งครัดมากนัก เรียกว่าภาษากึ่งแบบแผนหรือภาษา ไม่เป็นทางการนะคะ หรือเรียกว่าภาษากึ่งทางการนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ เปรียบเทียบระหว่างภาษาพูดกับภาษาเขียนนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาษาพูดที่เป็นภาษาเฉพาะกลุ่มหรือคำศัพท์วัยรุ่นนะคะเด็กๆ เช่นคำว่าวัยโจ คำนี้อาจจะเก่านิดนึงนะคะวัยโจ แต่ภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าวัยรุ่น เจ๋งเป็นภาษาพูดนะคะ ภาษาเขียนก็คือเยี่ยมมาก แห้วเป็นภาษาพูดนะคะ ภาษาเขียนคือผิดหวัง นะคะ ทีนี้ลักษณะของภาษาพูดนะคะ กับภาษาเขียนที่มักจะเป็นภาษาไทยแท้นะคะ ก็คือภาษาชาวบ้าน ฟังแล้วเข้าใจง่ายนะคะ เป็นภาษากึ่งแบบแผนนะคะ ดูตัวอย่างนะ ถ้าเป็นภาษาพูดอย่างเช่นคำว่าผัวเมีย ภาษาเขียนจะใช้คำว่าสามีภรรยา ถ้าคำว่าดาราหนังจะเป็นภาษาพูด ถ้าภาษาเขียนจะใช้คำว่าดาราภาพยนตร์นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคำที่เรายืมมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าภาษาพูดเราจะใช้คำว่าเวอร์ใช่ไหมเวอร์ ภาษาเขียนเราจะใช้คำว่าเกินควร เกินกำหนด เกินจริงนะคะ หรือภาษาพูดที่บอกว่าก๊อป ภาษาเขียนเราก็จะใช้คำว่าสำเนา ต้นฉบับแบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆประมาณนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดทักษะภาษาไปที่หน้า 156 ได้เลยค่ะ ในหน้า 156 นะคะ ฝึกการใช้ภาษา ข้อที่ 1 ค่ะ เปลี่ยนภาษาพูดให้เป็นภาษาเขียน ให้ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณท่านเจ้าของบ้านของผมแกยอดใจดีเลย แล้วให้เปลี่ยนนะคะ ประโยคนี้เป็นภาษาเขียนเนาะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาเขียนนะคะ โดยเขียนได้ดังนี้ค่ะ คุณท่านเจ้าบ้านของผมท่านใจดีมากนะคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะ บ้านโน้นอาหารเยอะแยะกินไม่หมดค่ะ เขียนเป็นภาษาเขียนก็คือ ที่บ้านโน้นอาหารมากมายรับประทานไม่หมด ข้อที่3ค่ะ คนบ้านนั้นโหด เอาหนังสติ๊กมาไล่ยิงเรา ภาษาเขียนคือคนบ้านนั้นใจร้าย เอาหนังสติ๊กมาไล่ยิงเรา ต่อไปข้อที่4ค่ะ แกเอาข้าวให้หมากินหน่อย ภาษาเขียนนะคะ ท่านเอาข้าวให้สุนัขกินด้วย สุนัขเราจะไม่ใช้คำว่าทานนะ ก็จะใช้คำว่ากินเหมือนเดิมเนาะ ถ้าเป็นคนเราจะใช้คำว่ารับประทานนะคะ ในภาษาเขียนนั่นเอง ต่อไปข้อที่5นะคะ เพื่อนมันชอบด่าโน่นด่านี่เรื่อยเลยนะคะ ภาษาเขียนคือเพื่อนชอบด่าโน่นด่านี่เป็นประจำ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของภาษาพูดภาษาเขียนนะคะ ทีนี้ไปต่อในข้อที่2ค่ะ แยกประเภทที่ใช้คำหรือกลุ่มคำที่กำหนดให้แล้วเติมลงในช่องว่างให้ถูกที่และเหมาะสมนะคะ มีประเภทนวนิยายค่ะ เรื่องสั้น การสนทนา สารคดี บทความ การติดต่อสถานที่ราชการ หนังสือเรียน บทละคร การซื้อของในตลาด ตำรา จดหมายส่วนตัวนะคะ ทีนี้เรามาแยกว่าการใช้ภาษาแบบไหนควรจะใช้ประเภทไหนนะคะถ้าใช้ภาษาพูดนะคะ ก็จะใช้ในการสนทนาได้ เวลาเราสนทนาเราก็เน้นใช้ภาษาพูดเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ การซื้อของในตลาดค่ะ เราก็ไม่ต้องใช้ภาษาทางการเนาะ เราก็ใช้ภาษาพูดทั่วไปนะคะ ในการสื่อสารได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเขียนจดหมายส่วนตัวค่ะ เมื่อมันเป็นจดหมายส่วนตัวปุ๊บ เราเขียนไปหาคนที่สนิทเป็นกันเอง ฉะนั้นภาษาที่ใช้สามารถใช้ภาษาพูดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ การใช้ภาษาเขียนนะคะ ประเภทที่เราจะนำมาใช้ในภาษาเขียนก็จะมีประเภทสารคดีค่ะ บทความ ตำรา หนังสือเรียน ซึ่งพวกนี้จำเป็นจะต้องใช้ภาษาเขียน เพราะภาษาเขียนจะต้องเป็นรูปแบบนะคะ แบบแผนที่ถูกต้องตามลักษณะนะคะ ที่กำหนดมานะคะ เป็นคำสุภาพนั่นเอง ต่อไปนะคะ ใช้ได้ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนค่ะ ก็จะมีนวนิยายค่ะ การเขียนนวนิยาย การเขียนเรื่องสั้น การติดต่อสถานที่ราชการ หรือบทละครนะคะ ที่เราดูหนังเราก็จะเห็นตัวละครเขาสนทนากัน พระเอกนางเอกตัวละครเขาคุยกัน ก็ใช้ได้ทั้งภาษาพูดแล้วก็ภาษาเขียนนะคะ ดูตรงนี้หน่อยคำว่าเรื่องสั้น รอเอืองอเรือไม่เอกเรื่อง ใส่ไม่เอกให้เรียบร้อยนะคะคำว่าสั้น สอะนอสารไม้โทสั้น ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูพิมพ์แล้วแต่ว่ามันตกนะคะ มันไม่ขึ้น เด็กๆก็เขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ ไปต่อในข้อที่3ค่ะ ตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ตามความคิดของนักเรียน ข้อที่1 ภาษามาตรฐานคืออะไร ใช้ที่ใดบ้าง ภาษามาตรฐานนะคะ ก็คือภาษาที่ใช้สื่อสารอย่างเป็นทางการค่ะ นำไปใช้กับเอกสารทางราชการ เอกสารสมัครงาน สารคดี ตำราค่ะ ข้อที่ 2 ภาษาถิ่นคืออะไร เราจะรักษาภาษาถิ่นให้คงไว้ได้อย่างไรนะคะ ภาษาถิ่นก็คือภาษาที่ใช้สื่อสารกันเฉพาะภาค เราจะรักษาให้คงไว้ด้วยการใช้ภาษาถิ่นทออีนอถิ่นไม่เอกถิ่นนะคะ ในโอกาสอันควร เช่น ใช้สื่อสารเฉพาะกับบุคคล ภาคนั้นๆค่ะ เติมคำว่าภาคไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ เขียนประโยคที่มีคำภาษาต่างประเทศ ซึ่งนักเรียนได้ยินหรือพบบ่อยในหนังสือต่างๆ มาอย่างน้อย 5 ประโยค และบอกด้วยว่ามาจากภาษาอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่น วันนี้มีการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลนัดสำคัญ ฟุตบอลมาจากภาษาอังกฤษนะคะ ทีนี้นะคะ ตัวอย่างเนาะ ข้อที่ 1 นะคะ ฉันชอบดื่มน้ำเก๊กฮวยค่ะคำว่าเก๊กฮวยมาจากภาษาจีน ข้อที่ 2 พี่ชอบดูการแข่งขันบาสเกตบอลคำว่าบาสเกตบอลมาจากภาษาอังกฤษ ข้อ 3 ฉันชอบรับประทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้คำว่าก๋วยเตี๋ยวมาจากภาษาจีน ข้อ 4 ฤดูหนาวปีนี้เราวางแผนจะไปเที่ยวภาคเหนือคำว่าฤดูมาจากภาษาสันสกฤตนะคะคำว่านี้ใส่ไม้โทให้เรียบร้อยคำว่าเที่ยวเติมไม้เอกให้เรียบร้อยนะคะ ข้อ 5 แม่ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตคำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตมาจากภาษาอังกฤษค่ะ โอเคนะคะ เด็กๆคะวันนี้ให้ทำหน้าที่ 156 ถึงหน้าที่ 157 นะคะ เขียนด้วยลายมือที่สวยงามนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ